สวัสดีครับผมบูครับช่อง otaku_blue นะครับผมนะวันนี้เราจะมารีวิวและแนะนำอนิเมะแนว love comedy ที่เกี่ยวกับเกมกันอีกเรื่องหนึ่งนั่นเองนะครับผมนะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเกี่ยวกับเกมจริงๆนะนั่นคือ netogenoyomewaonnanokojanaitoomotta ครับผมนะหรือชื่อไทยนั่นคือถามหน่อยครับคิดว่าเจ้าสาวผมในเกมออนไลน์เป็นผู้หญิงจริงหรือเปล่านั่นเองนะครับผมนะซึ่งลิขสิทธิ์การดูในไทยของเรื่องนี้นะมีในไทยด้วยเป็นช่องทางของ Muse Thailand ที่อยู่ใน YouTube นั่นเองนะครับผมนะเป็น สิบสอง ตอนจบแล้วนะครับสามารถไปดูได้ที่ช่องทางนั้นนะแล้วก็ต้นฉบับที่ดัดแปลงมาเนี่ยมาจาก Light Novel นะครับผมซึ่ง Light Novel ในไทยมีด้วยนะครับเป็นของค่าย Animax นั่นเองซึ่งในไทยมีสี่เล่มนะครับผมส่วนญี่ปุ่นอ่ะอ่า Light Novel จบแล้วนะอยู่ที่ ยี่สิบสาม เล่มครับอ่ะซึ่งเราจะมาพูดถึงเรื่องย่อแล้วกันนะเออเรื่องย่อเรื่องย่อของเรื่องนี้ก็คือฮิเดกิชายหนุ่มผู้มีความฝังใจจากการที่เคยสารภาพรักกับสาวในเกมออนไลน์แต่กลายว่าตัวจริงของเธอนั้นเป็นผู้ชายทำให้เขาตั้งมั่นว่าจะไม่เชื่อสาวในเกมออนไลน์อีกแต่แล้ววันหนึ่งเมื่อสาวในเกมออนไลน์ได้สารภาพรักกับเขาแถมตัวจริงเธอก็เป็นสาวสวยที่ชื่ออาโกะแต่เธอกลับมีปัญหาแยกโลกเกมออนไลน์กับโลกความจริงไม่ออกทำให้ฮิเดกิพยายามที่จะหาทางช่วยเหลือเธอครับผมนะนี่คือเรื่องย่อนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นแนว love comedy นะตามที่บอกไปเลยที่เกี่ยวกับเกมจริงๆไม่เหมือนกับเรื่องก่อนก็คือเกมเมอร์ใช่ไหมอันนั้นคือไม่ค่อยเกี่ยวกับเกมเลยแต่นี่มันคือเกี่ยวกับเกมจริงๆเลยนะครับผมนะแล้วก็เป็น love comedy ที่แนะนำอยากให้ดูมากๆนะผมนะเพราะว่ามันสนุกมากๆนั่นเองนะครับอืมแล้วก็เราจะมาพูดถึงรายละเอียดของอนิเมะละกันนะผมนะซึ่งอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยฉายครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบหก นะผมนะเป็นซีซั่นสปริง สองพันสิบหก นั่นเองอ่าซึ่งสตูดิโอที่ทำเนี่ยจะเป็นสตูดิโอ Project Number ไนน์ นะผมเป็นสตูดิโอที่ทำเรื่องของค่ะถ้าขาดคุณนางฟ้าข้างห้องไปชีวิตผมคงอยู่ไม่ได้นะครับแล้วก็มีอ่ารุ่นพี่ตัวน้อยดูท่าจะตกหลุมรักนะครับผมนะแล้วก็ริวริวโอโนโอชิโกโตะนะผมหรือว่าจะเป็นชื่อไทยที่เรารู้จักก็คือหมากคุกนั่นเองนะครับผมนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงส่วนของนักพากย์กันนะครับผม นะ ซึ่งนักพากย์ตัวละครแรกนั่นคือทามากิอาโกะนางเอกเรานั่นเอง ซึ่งคนที่พากย์ตัวละครนี้นั่นก็คือฮิดากะรินะนะครับผมเป็นคนพากย์ตัวละครฟิโลนะครับผมในเรื่องของผู้กล้าโลกนะครับ แล้วก็เป็นคนพากย์ตัวละครยุยกะโคกะจากเรื่องของเฮนซุกินะครับ คนต่อมาก็จะเป็นเซกาวะอาคาเนะนั่นเองนะสาวสาวทรงผม twintail นะผมพากย์โดยมินาเซอิโนรินั่นเองนะครับเป็นคนพากย์ตัวละครนาคาโนะอิซึกิจากเรื่องเจ้าสาวเป็นแฝดห้าแล้วก็เป็นคนพากย์ตัวละครเบต้านะผมจาก เรื่องเทพในเงา นะ คนนี้คือผมคุ้นอยู่แล้ว ต่อมาก็จะเป็นโอโชอินเคียวนะครับผมนะเป็นประธานชมรมนะถ้าจะไม่ผิด อ่ะพากย์โดยอิจิมิจิมาโอะนะครับผมนะเป็นคนพากย์ตัวละคร อ่าชิออนจากเรื่องของเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วนะครับผม แล้วก็พากย์เป็นทาชิบานะฮินาตะนะครับผมนะ จาก อ่าจากเรื่องแฟนตาซีบิโชโจจูนิกุ โอจิซังโทนะครับผมนะซึ่งแนวนี้จะเป็นแนวแบบอ่าชายกลายเป็นหญิง นั่นเองนะผมนะตัวละครต่อมาก็จะเป็นพระเอกของเรานั่นคือนิชิมุระฮิเดกิ นะครับผมนะซึ่ง ตัวละครนี้คนพากย์ก็คือ โทโยนากะโทชิยุกินะผมนะเป็นคน ที่เราเพิ่งพูดถึงไปเมื่อคลิปที่แล้วนี้เองนะผมนะเป็นคนพากย์ตัวละครคาซึกุโอเอะฮาระนะผมจากเรื่องเกมเมอร์นั่นเองนะผมนะแล้วก็เป็นคนพากย์ตัวละครมาคุสะเรียวนั่นเองนะผมจากเรื่องโคทูโยบินิวะคิโมจิวารุยนั่นเองนะครับผม นะซึ่งนักพากย์เราก็พูดจบไปเป็นที่เรียบร้อยนะโอ้โหทุลักทุเลมากนะครับผม นะก็ ทีนี้เราจะมาพูดถึงความคิดเห็นส่วนตัวของ เรื่องนี้ละกัน นะครับซึ่ง อ่าต้อง พูดว่าเรื่องนี้เป็นแนว love comedy ที่เกี่ยวกับเกมเพราะฉะนั้นต้อง พูดเลยว่าอ่าภาพรวมของในเรื่องนะครับผม มันค่อนข้างที่จะดีเลยนะเป็นอนิเมะดูเพื่อแบบเยียวยาจิตใจได้นะผมจากการที่เราดูแบบแนวปวดตับดราม่ามาแล้วเราก็มาดูเรื่องนี้มันก็เป็น comedy ที่ค่อนข้างที่จะฮีลใจเหมือนกันนะครับผมนะแล้วก็ เป็นเนื้อเรื่องที่น่าติดตามเรื่องหนึ่งนะผมว่าเป็นอนิเมะที่สนุกเลยแหละนะครับนะแล้วก็ ในส่วนของงานภาพนะงานภาพก็ถือว่ามัน ไม่ได้ดีเลิศขนาดนั้นนะครับผมนะเป็นโทนภาพก็ถือว่า เฉยๆ นะกับ ส่วนตัวเรื่องนี้นะอ่ามันไม่ค่อยมีอะไรที่ดูแบบหวือหวาเหมือนสมัยนี้นะอ่าก็มันก็เป็นลายเส้นสมัยก่อนนะครับผมปี สองพันสิบหก นะก็อืมถือว่า ดูได้นะดูได้ลายเส้นไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่เป็นแบบลายเส้นเก่าเฉยๆนะครับผมไม่ใช่เก่าแบบอ่าสองพันต้นอะไรพวกนั้นไม่ใช่นะเออ ก็ถือว่าเป็นอนิเมะเรื่องนึงที่น่าสนใจและน่าติดตามมากๆเรื่องหนึ่งเลยทีเดียวนะครับผม นะบอกเลยว่าถ้าใครอยากดูแนว love com ก็สามารถไปดูเรื่องนี้ได้นะครับผม แล้วก็สามารถดูได้ที่ช่องทาง muse thailand นะเขาสร้าง playlist เอาไว้แล้วนะครับผม นะ แค่ search เป็นภาษาไทยก็ได้นะผมว่า คิดว่าเจ้าสาวผมเป็น ผู้หญิงจริงหรือเปล่า นะอ่า อ่าครับผมนะทีนี้เราก็จะมาพูดข่าวสาร ละกันนะครับผมนะทีนี้เราก็ต้องขอ กล่าวแสดงความเสียใจกับการจากไปของอาจารย์โทริยามะอาคิระนะครับผมนะจากผู้แต่ง เรื่อง Dragon Ball นะครับผมแล้วก็อ่าด็อกเตอร์สลัมกับหนูน้อยอาราเล่นะครับเอาเสียงเป็นไร <coughs> ก็ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของอาจารย์ด้วยนะครับผม นะ ก็ เรื่องก็ต่อมาก็จะเป็นอ่า ล่าสลามสามร้อยปีนะผมนะได้ประกาศมาแล้วว่าจะฉายในปี สองพันยี่สิบห้า หรือปีหน้านั่นเองนะครับผมหลังจากที่เคยป่าวประกาศไปว่าจะมีภาคต่อเมื่อสองปีที่แล้วนะครับ อ่ะต่อมาจะเป็นพบรักในดันเจี้ยนซีซั่นห้านะ ทาง Official ล่าสุดเมื่อคืนนะครับผมนะได้ โพสต์บอกว่าจะฉายใน ซีซั่น ใบไม้ร่วง สองพันยี่สิบสี่ นี้ก็คือซีซั่น Fall นั่นเองนะครับผมนะคือช่วงสิ้นปีนี้ได้ดูกันแน่นอนซีซั่นห้านะผมจากพบรักในดันเจียน นะครับผมนะข่าวสารอนิเมะก็มีประมาณนี้นะครับผมจากที่ขุดคุยหามานะครับก็ ถ้าใครชอบอนิเมะเรื่องนี้นะบอกเลยว่าน่าสนใจจริงๆนะครับผมนะอยากให้ ลองไปดูกันนะครับนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่พวกเราด้วยนะครับผมนะแล้วก็อย่าลืมไปดูอนิเมะเรื่องนี้กันนะครับผมนะ netogenoyomewaonnanokojanaitoomotta นะผมหรือชื่อไทยคือถามหน่อยครับว่าเจ้าสาวผมในเกมออนไลน์เป็นผู้หญิงจริงหรือเปล่านั่นเองนะผมดูได้ที่ช่องทาง muse thailand นะครับผมพิมพ์ไปว่า muse thailand แล้วก็เลื่อน playlist ดูก็ได้หรือว่าจะพิมพ์ชื่อภาษาญี่ปุ่นหรือภาษาไทยไปก็ได้นะผมนะแน่นอนขึ้นแน่นอน สิบสองตอนจบดูแค่นี้นะผมเป็นแนว love com เยียวยาจิตใจนะบอกเลยว่าคุณจะต้องชอบแน่นอนกับเรื่องนี้นะผมนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
もうネトゲの女なんか信じないはずだった俺に、ネトゲの中で嫁ができてしまった。ああ、でもどうせ男だろうと思っていたら、
アコです。
なんとめちゃくちゃ可愛い女の子でした。でも、
はい、結婚しましたよね。
リアルとネトゲの区別がついてない残念すぎる美少女で、ああ、やばい、早くなんとかしないと俺のリアルが死ぬ。俺の嫁のアコをまともな人間にするためにギルドの仲間と動き出す。俺たちの明るく楽しいネトゲライフが今始まる。ネトゲの嫁は女の子じゃないと思った？にせんじゅうろくねんしがつなのかより放送開始。